สวัสดีค่ะ สวัสดีกันช่องแกมมิสไวแล้วนะคะ วันนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เราจะมาเห่อเสื้อผ้าจากเว็บไซต์ Yesstyle กันนะคะ ก็เสื้อผ้าที่แกมเลือกมานะคะ จะเป็นออกแนวแบบ back to school uniform อะไรเงี้ยคือถ้าสมมติว่าเพื่อนๆจะต้องกลับไปเรียน อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่แกมแบบเลือกใส่นะคะ แต่แกมทราบว่าที่ประเทศไทยเราต้องใส่ยูนิฟอร์มเนอะใส่เป็นชุดนักเรียนนะคะ ชุดพวกนี้เนี่ยก็สามารถแต่งไปเวทแต่งไปเที่ยวได้นะคะ มาดูที่เสื้อตัวแรกที่ช่วงนี้แกมใส่บ่อยมากเดี๋ยวแกมจะให้ดูชุดของแกมว่าเวลาแบบแกมออกไปข้างนอกเนี่ยแกมแต่งไงนะคะ อย่างแรกนะคะ คือเสื้อคอปกตัวนี้นะคะ ซึ่งแกมชอบมากๆเพราะว่าแกมเป็นคนที่ชอบสีดำแล้วก็ตัวนี้นะคะเขาจะมี detail อย่างนี้มาให้ แล้วก็เสื้อนี้เนี่ยผ้าดีมาก pair เขาคู่กับกางเกงวอร์มตัวนี้นะคะช่วงนี้แบบแกมเน้นแต่งอะไรง่ายๆนะคะ แกมซื้อเป็นกางเกงวอร์มตัวนี้มาทุกคนใส่แบบเป็นเซ็ตคู่กันนะคะ แล้วก็จะมีกระเป๋าใบนี้นะคะ ที่แกมได้มาจาก Lazada นะคะ มาใส่ให้แบบเฮ้ยเป็น pop of color ให้ชุดเราแบบดูมีสีสันขึ้นไปเล็กน้อยนะคะ ก็จะแต่งนี้ออกจากบ้านแล้วก็จะใส่ผ้าใบนะคะแกมบอกเลยว่าชุดนี้แกมชอบมากทุกอย่างดีหมด เสื้อกระเป๋ากางเกง เป็นชุดที่แกมแบบใส่บ่อยมากช่วงนี้นะคะ ชุดต่อไปที่แกมเลือกมานะคะ จะมีความแบบ จะว่าเซ็กซี่ก็ไม่เชิง แต่ก็มีความแบบ sport sport ปนอยู่นะคะ แกมเลือกเป็นเสื้อ crop top ตัวนี้มาทุกคน เป็นเสื้อ crop top สีขาวนะคะ ตั้งแต่ได้มาใส่บ่อยมาก ชอบทรงที่เขาให้มากเลย แกมเป็นคนที่ไหล่ใหญ่นะ แต่ว่าใส่อย่างนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเออ ฉันใส่ได้นี่หว่าเออใส่แล้วโอเคนะคะ จะเป็นงานเสื้อ crop top แบบนี้นะคะ อันนี้ที่แกมได้มาจะเป็นไซส์ M นะคะ ใส่แล้วแบบพอดีตัวพอดีไหล่มาก ดีงามมากนะคะ ใส่บ่อยมากนะ แล้วแกมก็ไปได้กางเกง กางเกงตัวนี้จะบอกว่าเล็กไปแต่ว่าผ้าดีมากนะคะ เขาจะมีความแบบแน่นๆหน่อยเวลาแกมใส่เข้าไปแล้ว แต่ว่าผ้าดีมากเป็นอย่างนี้นะคะ จะคล้ายๆตัวที่แกมใส่อยู่แต่ว่าเขาจะเป็นทรงที่แบบเก็บรูปได้ดีกว่านะคะ ใส่คู่กันตามด้วยตบท้ายด้วยเสื้อแขนยาวลายสกอตแบบนี้นะคะสกอตเป็นอะไรที่แกแบบใส่มาตั้งแต่เด็กตอนโตแกมก็ยังใส่อยู่เพราะแบบแกมชอบมากนะคะ ก็จะใส่คลุมให้แบบดูชิคๆไม่แบบเปลือยไหล่จนเกินไปนะคะ หรือวันไหนอากาศร้อนๆแกมีความรู้สึกว่าต้องการปกป้อง แขนของแกมจากแสงแดดไม่ให้ผิวไหม้อะไรอย่างนี้นะคะ แกมก็จะใส่เสื้อตัวนี้นะคะ แล้วแบบเป็นเสื้อที่แบบโอเคมาก จะใส่คลุมได้แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถใส่ตัวนี้เดี่ยวๆได้เลยแล้วผ้าแบบดีงามสุดๆ ไม่คิดเลยว่าเสื้อผ้าจากเว็บไซต์ Yesstyle เนี่ยคุณภาพจะแบบดีงามมากๆ แล้วก็ทรงเสื้อผ้าแต่ละทรงที่เขามีอ่ะเขาจะมีความแบบเป็นงานเกาหลีนิดนึงใส่ออกมาแล้วสวยมากนะคะ ของตัวสุดท้ายที่แกมได้มาจากเว็บไซต์ Yesstyle นะคะ ก็จะเป็นเสื้อตัวนี้นะคะ จริงแล้วแกมชอบใส่เสื้อคอปกมาก มีความรู้สึกว่าใส่ง่ายใส่กับอะไรก็ได้ไม่ว่าจะเป็นกระโปรงกางเกงหรือว่าขาสั้นนะคะ เสื้อคอปกที่แกมเลือกมาตัวนี้จะเป็นสีแบบเนื้อเนื้อเบจๆอย่างนี้นะคะ ให้ทุกคนดูดีอีกแล้วผ้าแบบมีความ ลื่นมากๆ คือบอกเลยว่าคุณภาพของเสื้อผ้าเซตนี้ของเขาอะ Yesstyle คราวนี้นะคะ ดีงามมาก แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แกมเอามาใส่คู่กันนะคะ ก็จะเป็นงานกระโปรงเข้ารูปทรง A นะคะ แกมเลือกมาอันนี้เนี่ยใส่แล้วชอบมาก เพราะว่าเข้าเอวพอดี แล้วก็ตรงนี้นะคะ จะเป็นงานแบบกางเกงอะทุกคน คือป้องกัน การโป๊นิดนึงใส่คู่กันแล้วเป็นงานเก่ามากๆ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่รู้จักเว็บไซต์ Yesstyle นะคะ เว็บไซต์ Yesstyle ก็จะเป็นเว็บไซต์เหมือนแบบคล้ายๆเว็บไซต์เกาหลี ไม่ได้เชิงเป็นเว็บไซต์เกาหลี แต่ว่าเขาขายของหลายอย่างจากประเทศเกาหลีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบเสื้อผ้าสกินแคร์ที่ทำผมนะคะ เมคอัพเป็นต้นนะคะ แล้วก็ขายพวกเครื่องสำอางแล้วก็เสื้อผ้าจากญี่ปุ่นด้วยนะคะ เซตนี้เสื้อผ้าที่แกมได้มาจากทางเว็บไซต์ Yesstyle เนี่ยแกมมีความรู้สึกว่าเอ้ยเขามีความแบบเป็นงานเกาหลีมากๆนะคะ แล้วก็แต่ละตัวที่แกมได้มามีความรู้สึกว่าคือคุณภาพดีเลยดีกว่าที่คิดนะคะ ตอนแรกไม่ได้คิดว่าคุณภาพเสื้อผ้าเขาจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ สามารถสั่งเสื้อผ้าจากเว็บไซต์ Yesstyle ดูได้นะคะ แล้วก็เสื้อผ้าแต่ละตัวที่แกมได้มาใส่บ่อยมาก ชอบมาก รักมาก ถ้าเพื่อนๆสนใจผลิตภัณฑ์ตัวไหนในเว็บไซต์ Yesstyle นะคะ สามารถใส่โค้ดตรงนี้ของน้องแกมได้นะคะ ก็ถ้าใครอยากให้แกมทำเห่อเสื้อผ้าแบบนี้อีกนะคะ สามารถบอกแกมมาได้ข้างล่างนะคะ ส่วนวันนี้น้องแกมลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ